สวัสดีพี่น้องป้องปาย มาพ้อกับสาวลาวใต้ผู้ขี้ฮ้ายเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวใต้ก็สิพาพี่น้องมาต้มส้มปลานิลใส่ผักกะแยงเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เราก็เอาเครื่องลงไปก่อนเนาะ หัวสิงไคใบบักกูดเนาะ มื้อนี้เราใส่บักขามเปียกเด้อพี่น้อง เราก็บักพริก เราใส่บักพริกแห้งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้บักพริกอันนั้นแพงเด้อพี่น้อง เราก็เอาเกลือลงใส่เด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นเนาะ ผงชูรสเนาะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสจักหน่อยเนาะ เอามะเขือเทศลงไปเด้อพี่น้อง เราก็สิปล่อยมันโพดเดือดๆเด้อพี่น้องเด้อ สิเอาปลาใส่บัดนี้ เราใส่แล้วเราอย่าคนเด้อพี่น้องมันสิคาวเนาะ เอาปลาใส่แล้วเราก็ นี่เด้อพี่น้องเด้อ พอใส่แล้วเราก็ปล่อยให้มันสุกเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยให้พดเดือดๆบ่ต้องคนเด้อ ถ้าคนแล้วมันก็สิคาวเด้อ เราก็สิปล่อยมันพดไปก่อน จักคราวหนึ่งเนาะ ให้มันแบบสุกได้ที่เด้อพี่น้องเด้อ เดือดๆเนาะ นี่ก็เดือดแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เราปล่อยให้มันสุกแล้วเราก็สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เราสิใส่ผักกะแยงเด้อบัดนี้ โอ้ย หอมพิลึกยังว่าพี่น้องเอ้ย ใส่ผักกะแยงลงไปเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย น่ากินบ่พี่น้อง นี่ก็ไปกินข้าวกับทีมงานสาวลาวใต้เด้อพี่น้อง สองถ้วยบักใหญ่เด้อพี่น้อง น่ากินบ่พี่น้อง มาเด้อ มีมีตำถั่วนำเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวกับทีมงานสาวลาวใต้เนาะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บ กินยามใดก็ยังแซ่บคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย เกลี้ยงถ้วยเลยพี่น้องบ่มีแนวเหลือ <laughs> เหลือแต่หัวเนาะพี่น้องหัวปลาเนาะ เบิดบ่เหลือพอมิดนะพี่น้องเนาะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวลาวใต้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง บ๊ายบายเด้อพี่น้องฮักแพงแบ่งปันบ๊ายบาย